ไปทำบุญมาใช
อ่าไหนดูสิ
แล้วทำไมถึง่เก็บจนขาดขนาดนี้
เออก็ลืมเอาออกลืมเอาออก
เดี๋ยวจะให้ยิมแปลว่าเขาพูดว่าอะไรไก่แก้วขันขานสว่างแล้ว
ทุกเช้าของแต่ละวันเนี่ยเขาจะเหมือนไก่ที่เพิ่งฟักออกมาแบบสดใสจ้า
อืม เออ
จ้า จ้า อย่างเงี้ย
เออแบบจ้าเลยเชิญท่านตื่นมาปรึกษากัน
พอตื่นแล้วแบบฟู่คือเขาก็จะแบบเรียกทุกคนหลายๆให้ดึงดูดเข้ามาให้แบบรับพลังงานจากเรานะ
ชาวบ้านมา อ่า อ่าซื้อขายได้สมอารมณ์หวัง
ไม่ว่าจะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด
ท่านเห็นอย่างไรพร้อมใจกัน
คนที่เข้ามาซื้อเนี่ยเห็นเห็นเขาเป็นยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะพร้อมใจกันเพื่อช่วยเหลือเขา
อ่า
อุ้มชูเขาหรือว่าคอยช่วยเหลือในวันที่ตกต่ำ
คำอธิบายคือเปิดบ้านทันใดมีไปมีมา
ก็ต้องมาแปลอีกทีหนึ่ง
ต้องแปลในแปลมีชื่อมีเสียงไม่ต้องทุกข์ร้อนนี่
นี่ไงก็เลยต้องพก
นี่มันติวเตอร์กรภั
ว้า
ไว้
ทร์
เฮ้ยทำไมไหน
ยผู้อื่นไม่แจ้งทำด้วยตนเองอ่า
อ่า
ได้จากคนตุเลตได้มาจากตัวเองทั้งนั้นที่แบบทำมา
เออ ถือว่าเป็นใบที่ดี